นี่ก็ปลาที่ได้นะครับ ปลาทูปลาทู ฝนตกน่าจะตกตอนตี 4ตี 5นะครับ ชื้นๆนะครับวันนี้ น้ำในคลองก็ลดลงเยอะเลยนะครับ จากสัปดาห์ก่อนนะครับ ก่อนว่าลดเยอะแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ลดเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้จะไปเลาะดูหาตกปลากดเล่นๆกันนะครับ ก็หากินตามฤดูกาลนะครับ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนนะครับ น้ำหลากนะครับ ก็จะต้องหาตกปลากดแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันขุ่นนะครับ ถ้าตกไอ้ปลาอื่นๆเนี่ยเหยื่อก็จะไม่ค่อยใช้ได้ผลเท่าไหร่นะครับ ถ้าตกตามแม่น้ำนะครับ แต่ถ้าตกตามบ่อตามอะไรก็พอได้อยู่นะครับ ก็ฤดูกาลนี้ก็เน้นกินปลากดก่อนนะครับ เนื้ออร่อยนะครับ นี่เป็นประตูน้ำที่เคยมาตกน้ำลดลงเยอะนะครับ ปลายังไม่เข้านะครับ ประตูน้ำเดี๋ยวเราไปหน้าท่อนะครับ ครับสวัสดีครับ ไปมาหลายที่แล้วนะครับนี่เจอแต่น้ำแห้งนะครับ น้ำจะแห้งประมาณนี้นะครับ ไปไม่มีน้ำนะครับเลยกลับมาที่เก่านะครับ มาลองดูที่เดิมดูก่อนนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับมารอลุ้นด้วยกันนะครับ หายากนะครับฝนก็จะตก ทำเวลานะครับ สองคันแล้วนะครับ มืดฝนมาอีกแล้วนะครับ พายุน่าจะเข้านะครับ ปลาแขยงครับ ปลาแขยง สงสัยไม่ทันได้ตกแล้วนะครับ มืดมาด้วยนะครับ ฟ้ามืดมาแล้วนะครับ ครับก็เมื่อกี้ตกปลากดตรงหน้าท่อนะครับ ปลาไม่เข้านะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนเล่นไอ้ตรงท้ายท่อมันนะครับอันนี้ก็ตกไอ้ ตะกร้อนะครับตกหน้าดินนะครับ เดี๋ยวหาปลาเก็ดไปกินหน่อยนะครับ เลยตกปลาเก็ดนานแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับ พอดีเหยื่อมันเหลือนะครับเหลือตั้งนานแล้วนะครับไม่ได้ใช้ตกสักทีก็ติดรถมาด้วยนะครับ น้ำมันแห้งนะครับแห้งเยอะนะครับ ปลาไม่ขึ้นนะครับปลานั่นลงอย่างเดียวนะครับ ปลาไม่ขึ้นมาหน้าประตูน้ำเลยนะครับ นั่งตกสักพักไม่กินนะครับ ได้แต่ปลาเล็ก ตกหน้าดินก็พอได้บ้างนะครับ ดีมีร่มไม้นะครับ ดีมีร่มหน่อยไม่ร้อนนะครับแดดไม่ออกนะครับมันครึ้มฝนจะตกทั้งวันนะครับ เมื่อกี้ก็ลงเม็ดไปพักหนึ่งนะครับ เกือบไม่รอดนะครับเกือบฝนตกไล่แล้วนะครับจะได้กลับบ้านแล้ว จะลุ้นปลาไปทอดหน่อยนะครับ นี่ก็จะ10 โมงแล้วนะครับ วนๆหาจะตกปลากดนะครับน้ำไม่มีนะครับน้ำมันแห้งหมดนะครับ น่าจะประตูใหญ่นะครับประตูไอ้น้ำพระราม6น่าจะปิดนะครับปิดประตูน้ำ เดี๋ยวรอมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กี่แต้มนะครับจะได้พอกินไหมนะครับ พักผ่อนไปด้วยนะครับวันหยุด ไซส์ทอดนะครับรุ่นนี้ ได้ป่ะ ได้ไหม ได้ป่ะ
ไม่มี ได้ไหม
ปรากฏไม่เข้าแล้วก็ตกปลาเล็กเนี่ย 4-5 ตัว
ก็มุมนี้แหละ เป็นท่อไอ้ช่องเข้าไปอะ
มุมไหนมุมฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้ตรงแหลมๆเนี่ยตรงทางเดินลงมา
ว่ามันเคาะปรากฏได้อยู่
เป็นช่องเข้ามาข้างใน
โอ้มือปืนเนี่ย ไปยิงที่สวนเนี่ย ปลาเยอะ
ปลาเล็กมันกินเลย ก็
มีแต่ปลาเล็ก ตัวไม่โต ก็เคยพอตกปรากฏได้กันเยอะ
อ๋อเมื่อกี้พี่ก็มา
เนี่ยมานั่งดูว่าตก ที่มาแวะมาดึกแล้วไปลองหน้าประตูน้ำไม่กิน เลยแวะมาดูว่าตก
หลอขนาดกันเหรอ
น้ำไม่ไหล วันนั้นไปนั่งในตัวใหญ่อยู่ น้ำมันไหล
ผมไม่ปล่อยน้ำหรอก
น้ำแห้งคลองพีพัฒน์ก็ไม่มีน้ำ
ให้น้ำเพราะว่าได้ก็ลงแล้ว
ปลาเล็ก ปลาทูปลาทู กินปลาเล็กกันวันนี้ ปลากระแยงตัวใหญ่น่ะ โอ้ไส้เดือนมาแจ๋วนะเจ๋ง กระแยงตัวใหญ่อยู่
เยอะน้ำ
ปลาเล็ก ไซส์เนี่ยไปขี้เกียจถอดเกล็ดแล้วจะทอดทั้งเกล็ดเลย
แค่หลังเลยไม่ต้องถอด
ฮะ
แค่หลังเลย
เออ ตัวไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปเยอะขี้เกียจขอดเกล็ดนะครับ เดี๋ยวจะเลาะไปดูไอ้ต้นตะขบแถวบ้านดูอีกทีนะครับ แต่ไม่รู้คนจะมาลงหรือยังนะครับ ถ้าลงแล้วคงเข้าบ้านเลยนะครับ นี่มีแต่ไซส์เล็กๆนะครับ แต่เป็นกลางคืนเนี่ยมีคนมาตกปลากดนะครับ เมื่อคืนนี้เขาก็ได้กันอยู่นะครับ แต่กลางวันไม่เข้า โอเคครับ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับ ครับวันนี้ก็แวะมาหมายเดิมนะครับ หมายต้นตะขบนะครับ วันนี้ไม่มีคนตกเลยนะครับ เงียบกิ๊บนะครับ น้ำมันแห้งนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่คลองอำเภออุทัยนะครับ น้ำแห้งลงเยอะเลยนะครับ น้ำก็ขุ่นนะครับ พอดีจะเข้าบ้านนะครับได้แวะมาเล่นๆกันนะครับ ตรงนี้มันร่มรื่นนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ก็เมื่อเช้านะครับ ก็ ตกหน้าประตูน้ำนะ ก็พอได้กินอยู่นะครับ สังขวาส ไปแกง ปลาเล็กก็ทอดนะครับ ผ่าท้องแล้วก็ทอด พอได้กินอยู่นะครับ เงียบจังเลย <coughs> ไม่ตอดไม่ ตืดไม่ตาบเลย ถึงว่าไม่มีคนมานั่งตก แต่เป็นกลางคืนเนี่ยเหมาะกับปักเบ็ดมากเลยนะครับ ได้ไม่มีเพื่อนมา คนเดียวก็น่ากลัวนะครับกลางคืน นกมากินตะขบ อาหารนกเลยนะครับเนี่ยต้นตะขบ อากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับ นั่งเฝ้าคันเบ็ดจะหลับแล้วนะครับ ฝั่งโน้นก็มืดมาแล้วนะครับ โอ้สงสัยไม่ได้ตกปลาดีแล้ว โอ้ย มันหยุดไวเหลือเกิน จะเที่ยงอีกแล้ว ดูครับ น้ำแห้งหมดนะครับ น่าจะรอสักพักนะครับ รอฝนตกนะครับ ต้องรอน้ำทางเหนือลงมานะครับ ทางโน้นก็มืดมาแล้วนะครับ โอ้ย ตกปลาทีไรก็เป็นแบบนี้ทุกที ฟ้าฝน น้ำแดงนะครับ น้ำขุ่นนะครับ ไซส์ทอดครับ ไซส์ทอด ไซส์ทอดครับ ไซส์ปลาเค็ม ไม่ได้ ไม่ได้ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ก็ปลาที่ได้นะครับครึ่งวันนะครับ ก็พอได้ทำกินนะครับ ทอดนะครับกับ ส้มตำหรือกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ อันนี้ก็ได้2มื้อเลยนะครับเช้ามื้อหนึ่ง กลางวันมื้อหนึ่งนะครับ ก็น้ำในคลองมันแห้งเยอะมากเลยนะครับ2 สัปดาห์แล้วนะครับที่สังเกตดูนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังไม่เยอะขนาดนี้นะครับแต่ที่นี้เยอะ ถ้าน้ำฝนไม่มาเนี่ยถ้าแห้งกว่านี้เนี่ย แหคายลงกันเต็มแน่นะครับ ครับก็สำหรับการตกปลานะครับการหาอยู่หากินนะครับวันเสาร์นะครับวันนี้วันเสาร์ก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับก็คงหาบริเวณรอบๆ ใกล้ๆบ้านนะครับ รัศมี50 กิโล20 กิโลนะครับอยู่แถวๆนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับก็ จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานนะครับก็ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับบางทีวันเสาร์ก็ ถ้างานเร่งด่วนก็ต้องทำนะครับ ก็อาทิตย์นี้หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เช้าออกมาหาตกปลากดนะครับก็เลาะ บนไปนะครับไปที่เก่าๆที่เคยไปนะครับแต่ไปแล้วพวกน้ำมันไม่เยอะนะครับน้ำมันน้อยนะครับปลาไม่เข้านะครับปลามันถอยหมดนะครับ ก็เลยมาตกเอาเหยื่อเดียวเหยื่อเก่ามาด้วยก็เลยมาตก ปลาพวกปลาเก็ดปลาอะไรดูนะครับเผื่อไว้ไปทอดกินนะครับกับข้าวเหนียวกับส้มตำนะครับ ของอร่อยนะส้มตำ กินไม่เบื่อนะครับ นึกอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออกก็ส้มตำนะครับกินง่ายที่สุดนะครับอร่อยด้วยนะครับ ก็ คนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับคงต้องขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับคนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีนะครับ เช้าวันหยุดวันเสาร์นะครับพักผ่อนนะครับมาชมธรรมชาติด้วยกันนะครับ บ๊ายบายครับผม ฝนมาแล้วครับ โอ้ย วันหยุด ทั้งทีนะครับจะหาตกปลาก็ฝนมาแบบนี้นะครับ ก็ชุ่มฉ่ำดีนะครับเย็นดีนะครับไม่ร้อนนะครับ ก็กลับบ้านนะครับ ครึ่งวันพอดีนะครับวันนี้นะครับ ก็พา ตกปลาพาดูธรรมชาติไปนะครับ ได้มากได้น้อยไม่ว่ากันนะครับ จะกลับไปทำปลานะครับ นอนพักผ่อนนะครับ อากาศดีๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ